เฮ้ย วันนี้อ่ะใครมีเรื่องผีมาเล่ามั้งวะ อยากฟังวะ จริงๆนะเนี่ย
เรามี
เลยหลังเล่าให้น่ากลัววะเฮ้ย เล่าอีก
ผีบ้านมันสนุกเหรอ
เออชอบ
เรื่องเนี้ยคือเรื่องเพื่อนกู
เล่ามาสิ เฮ้ยทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนรักกู
ทำไมวะ
ตอนนั้น มันเป็นตอนเย็น ซ้อมกีฬากัน
เออ
แล้วทีนี้กูแบก เบาะกระโดดสูงอะไปให้มัน
อ๋อ
ปุ๊บก็จัดเตรียมสถานที่ พอจัดเสร็จปุ๊บ มันก็ลองซ้อม
อืม
ปรากฏว่าวิ่งวิ่งอยู่มันกระโดด แต่ระหว่างที่มันกระโดดน่ะเกิดข้อผิดพลาด ปุ๊บ กระโดดไปข้ามไม้ไปแล้ว ไม้แทงตูด เอาตลกเหรอ
บอกให้เอาให้น่ากลัวไม่ใช่ตลก
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าความเฮี้ยนไม่ใช่แค่นั้น
เฮ้ยจริง
เออพอแทงไปปุ๊บ
ทำไมวะ
มึงเชื่อปะ สักพักเนี่ย แต่มันก็ดิ้นมากกูก็ไม่รู้แต่ว่าไงคล้ายๆว่ากูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเพราะกูอยู่ห่างจากมัน
เออ
กูเดินมาดูปุ๊บเห็นนะไม้เสร็จหมึกปักอยู่ตรงตูด
เพื่อนมึงไงตายเฮี้ยนดิวะ เฮี้ยนนั่นน่ะ
<laughs> ยังไม่ใช่แค่นั้น คือ คล้ายๆว่ามันแบบว่า มันเจ็บอ่ะมันเจ็บปวดอ่ะด้วยความเจ็บปวดของมันมากมันก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ข้างสนามบอลอ่ะ ปุ๊บ คล้ายๆว่า พี่รู้จัก อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะลมหายใจสุดท้ายอ่ะช่วงสุดท้ายของชีวิตอ่ะ
อืม
เออคล้ายๆว่ามันห่วงแม่มันห่วงแฟนมันใช่ไหมเออแล้วเลือดไหลออกมามันก็ คล้ายว่าเอาเลือดอะเขียนที่กำแพง เขียนแบบว่ามันห่วงอะไรยังไงเออ มันห่วงแม่มันห่วงแฟนมันห่วงพ่อมัน มันห่วงหมดเลยทั้งบ้านอ่ะ ก็เขียนหมดเลย
เฮ้ยแล้วจากนั้นมาเป็นไงมั่งวะ
มันก็ตายสิ
เอ้ยจริงอ่ะ
อืม มันก็ตายไป
มัน
มันตายเพราะว่ามันเสียเลือด มันขาดเลือดแล้วก็ที่ไม้ไงมันคล้ายๆว่ามันมี
โอ้โห
เชื้อโรคอยู่อ่ะ เออ H5N1 อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ
ตลกปะเนี่ยเพื่อนตลกปะเนี่ยน่ากลัวนะเฮ้ย
โอ้ย จริงๆเพื่อนมันเป็นเชื้อ ชนิดหนึ่งอ่ะคล้ายๆกันอยู่ชื่อมันคล้ายๆกัน
โหแต่มันไม่น่าตายนะมันเขาว่ามันเก่งนะได้ข่าวว่ามันเก่งนี่
เออโคตรเสียดายเลย
มันกระโดดบัวได้ทั้งสามเหรียญทองไง
กระโดดถึงดาวอังคารเลยอ่ะถึงดาวอังคารเลยอ่ะ
ไอ้บ้าคนเลยกระโดดถึงดาวอังคาร
พี่รู้สึกอะไรแปลกๆปะ ผมรู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังผมอะ
เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย โอ้ขนลุกนะเว้ยเฮ้ย ตลกปะเนี่ย
เฮ้ย ว่ากูไม่รู้สึกงั้นหรอก แต่กูรู้สึกว่าอยู่ทางซ้ายมือกูอะ
คุณผู้ชมครับ
จริง
จากที่คุณไม้ และคุณไทเกอร์พูดมา
ทำไมวะ เค้กมึงรู้สึกได้ไงวะ
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่
เฮ้ย ก็แม่ เคยบอกกูมา
ก็เป็นได
แม่
้
มันอ่ะ
เออแม่มันนะสิ
เออทำไมวะบอกว่าอะไรวะ
แม่บอกว่า เอ้ยไม่ใช่แม่อามัน
เออเออ
เออ บอกว่ามันอะตกรถ
ตกรถ
ที่หน้า เสาโทรศัพท์
อืม
ระหว่างกำลังจะกลับมาจากกองทัพบก ก็ตั้งแต่นั้นมาไอ้เค้กก็ไม่เหมือนคนเดิมเลย
ทำไมอ่ะเพื่อน
เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นแม่งทุกอย่างเลย
ทำไมวะ
สัมผัสทั่วตั้งแต่ผีดีแท็กอะผีดีแท็กอะ
อย่าบอกว่าไปแอบดูเกงในเด็กผู้
T
ฮะ
หญิงล่ะ
AS
ไอเออ้าว AS เหรออ้าวโอเค AS
เห็นได้ไงเพื่อน แล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีใครเห็นแบบ วิญญาณของพี่ฮอนอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีนะแต่ว่าส่วนมากเขาจะเห็นแบบว่าแวบไปแวบมาเท่านั้นแหละ แต่แถวห้องน้ำอ่ะจะเฮี้ยนมากทางนู้นอ่ะ
โอ้วะ
เวลาเย็นๆคนที่ซ้อมกีฬาจะไม่มีคนผ่านเลย อืม
พี่ฮอนเป็นนักกีฬาด้วยนะ
แต่ส่วนมากอ่ะ ไม้จะเป็นคนสัมผัสได้เอง
อืม
อืม เพราะว่าเป็นคนที่สนิทกัน ไปไหนไปด้วยกัน อืม
เราก็ไม่รู้เรามาเข้าย้ายเข้ามาใหม่นะ ถามอยากรู้อยากเห็นไง อยากลอง เฮ้ยแล้ววิญญาณของพี่ฮอนน่ะน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าวะไอ้เค้ก
เออ
น่าจะอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูอยู่ตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ตัวกันอีก